สปอยวันพั้นแมนหมัดที่ 137 สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ TAR Sport นะครับวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการสปอยวันพั้นแมนหมัดที่ 137 ตอนนี้นั้นมาใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยครับต้อนรับวันคริสต์มาสนั่นเองและต้อนรับสิ้นปีด้วยนะครับผมและก็ไม่ผิดหวังครับนั่นก็คือฉากการต่อสู้นั้นสุดมันสุดอลังการเช่นเดิมและภาพหน้าปกนั้นก็เย้ายวนพวกเราเช่นเดิมครับผมตอนนี้หลายๆคนอาจจะแปลกใจว่าพี่ไม่บรรยายเต็มไม่พากเสียงแล้วเหรอยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ขอเวลาในการเรียบเรียงคำพูดและคำศัพท์ของตัวละครก่อนครับวันนี้เราไปสปอยกันเลยดีกว่าเพราะเพื่อนๆนั้นเสียเวลามามากแล้วหลายๆคนอยากจะรู้ว่าตอนนี้มันสนุกแค่ไหนครับผมหน้าปกในตอน 137 นี้เป็นหน้าปกที่มีรูปของฟุบุกิและก็ตาแก่2คนนั่นเองครับภาพนี้ชวนให้เย้ายวนและก็คิดอะไรบางอย่างช่างมันเถอะครับอย่าคิดเยอะเอาเป็นว่ามีเด็กคนหนึ่งและตาแก่2คนเท่านั้นนะครับผมในช่วงเวลาที่คลาส S นั้นรวมตัวกันก็มีเสียงตาแก่คนหนึ่งครับที่ขอเข้าร่วมในภารกิจครั้งนี้นั่นก็คือแบงนั่นเองมาพร้อมกับฟุบุกิที่รักของผมและบอมพี่ชายของแบงครับเมื่ออะตอมิกซามูไรได้ยินเสียงของแบงนั้นก็รู้สึกเหมือนกับคนที่กำลังดีใจอยู่ครับส่วนจักรพรรดิเด็กนั้นก็เหมือนกับคนที่กำลังตกใจอยู่และจักรพรรดิเด็กนั้นก็ถามแบงไปว่าคุณมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรส่วนแบงนั้นก็รู้อยู่แล้วครับว่าจักรพรรดิเด็กนั้นไม่ได้ชวนเขาเข้าร่วมในภารกิจครั้งนี้อะตอมิกซามูไรเมื่อได้ยินคำพูดของแบงนั้นก็งงเหมือนกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วอะตอมิกซามูไรนั้นก็หันไปถามจักรพรรดิเด็กครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เพราะดูเหมือนว่าจักรพรรดิเด็กนั้นบอกว่าพวกเขาหรือแบงค์เนี่ยไม่ได้ตอบรับในการทำภารกิจครั้งนี้อะไรประมาณนี้ครับส่วนทางด้านจักรพรรดิเด็กนั้นก็อ้ำอึ้งนิดหน่อยครับเพราะไม่รู้ว่าจะตอบด้วยเหตุผลอะไรดีแต่แบงค์นั้นก็เข้าใจครับว่ามันคือเหตุผลอะไรเพราะภารกิจในครั้งนี้มันมีกาโร่เข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้องนั่นเองและแบงค์ก็เข้าใจครับว่าทุกคนนั้นกลัวว่าแบงค์เข้ามาแล้วภารกิจในครั้งนี้แบงค์อาจจะไม่ได้เต็มที่แต่แบงค์ก็บอกกลับไปครับว่าไม่ต้องกังวลอะไรเพราะแบงค์นั้นจะรับผิดชอบกับสิ่งที่ลูกศิษย์ของแบงค์ทำนั่นเองครับและแบงค์นั้นก็ได้เข้าไปจับที่ไหล่ของจักรพรรดิเด็กและก็พร้อมกับพูดออกไปว่าการตัดสินใจที่แยกแบงค์ออกมานั้นจากภารกิจครั้งนี้มันก็คือสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับแต่แบงค์นั้นก็ขอบคุณจักรพรรดิเด็กเช่นเดียวกันครับที่ให้โอกาสในฐานะอาจารย์ที่จะมาสั่งสอนลูกศิษย์นั่นก็คือให้โอกาสแบงค์ในการร่วมภารกิจในการจัดการกาโร่นั่นเองครับอีกทางด้านหนึ่งนั่นก็คือฟุบุกิที่รักของผมนั้นกำลังร้อนรนที่จะให้ทุกคนนั้นรีบเข้าไปช่วยทัตสึมากิพี่สาวของเธอนั่นเองครับเหมือนกับเธอนั้นสัมผัสถึงอะไรบางอย่างได้อ้อนวอนให้หลายๆคนไปช่วยเหลือเธอ ไปช่วยเหลือพี่สาวของเธอนั่นเองครับโดยที่เธอนั้นจะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เพราะในตอนนี้นั้นเธอนั้นสัมผัสได้แล้วครับว่าพี่สาวของเธอกำลังสูญเสียพลังหรือความมั่นใจอะไรบางอย่างไปแล้วและภาพก็ตัดมาที่ทัตสึมากิครับเธอนั้นกำลังยืนอยู่บนยอดหอคอยที่เธอบิดพื้นดินขึ้นมานั่นเองครับส่วนทางด้านไซโคโอโรจิหรือไซโคสนั่นเองครับที่กำลังถูกอัศวินขับเคลื่อนไล่ล่าอยู่ก็สัมผัสถึงอะไรบางอย่างและเธอนั้นก็รับรู้แล้วครับว่าทัตสึมากิกำลังสูญเสียพลังไปไซโคสนั้นก็เลยรีบที่จะไปจัดการทัตสึมากินั่นเองด้วยการยิงขีปนาวุธครับใส่ทัตสึมากิ2ลูกด้วยกันอัศวินขับเคลื่อนที่เห็นดังนั้นก็เลยแปลงร่างเป็นร่างทองปกป้องเธอไว้แต่ว่าอัศวินขับเคลื่อนนั้นก็รับกระสุนได้เพียง1ลูกเท่านั้นอีก1ลูกก็พุ่งตรงไปหาทัตสึมากิแต่แล้วก็มีลำแสงบางอย่างพุ่งตรงออกมาจากทางทัตสึมากิไม่ใช่พลังของทัตสึมากินะครับมันคือพลังของจีนอสโคตรไซบอร์กนั่นเองครับที่เข้ามาปกป้องเธอจากอีกหนึ่งลูกครับโคตรเท่เลยนะตอนนี้เมื่อจัดการกับลำแสงนั้นและช่วยทัตสึมากิได้เรียบร้อยแล้วจีนอสก็ได้ทักทัตสึมากิไปครับแต่ก็ดูเหมือนว่าจีนอสนั้นสัมผัสได้เหมือนกันครับว่าทัตสึมากินั้นอาจจะเป็นลมไปแล้วก็ได้จากการใช้พลังและภาพนั้นก็ตัดไปที่ภาพในจิตมโนของทัตสึมากินั่นเองครับที่เธอกำลังช็อกอยู่ภาพนั้นตัดไปในวัยเด็กของเธอนั่นเองและก็มีถ้อยคำที่ติดอยู่ในหัวของเธอครับจงช่วยตัวเองและอย่าคาดหวังให้คนอื่นช่วยภาพในจิตมโนของทัตสึมากินั้นมันเกิดขึ้นเมื่อ 18 ปีที่แล้วณศูนย์วิจัยแห่งหนึ่งครับมีมนุษย์ประหลาดตัวหนึ่งนั้นหลุดออกมาและก็อาละวาดนั่นเองนักวิทยาศาสตร์มากมายนั้นพากันหลบหนีครับแล้วก็วิ่งผ่านห้องที่เธออยู่นั่นเองเธอถูกขังเอาไว้ครับเธอบอกว่าให้ช่วยเธอออกไปด้วยอย่าทิ้งเธอไว้ตรงนี้เด็กน้อยๆคนหนึ่งนั้นตกอยู่ในความหวาดกลัวครับเมื่อนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งวิ่งผ่านห้องเธอและเห็นเธอครับกำลังอยู่ในห้องนั้นก็เลยบอกผอ.ศูนย์วิจัยครับว่าให้ช่วยเธอก่อนแต่ผอ.ศูนย์วิจัยนั้นก็ตัดสินใจที่จะทิ้งเธอเอาไว้ตรงนี้ครับเด็กน้อยคนนี้ถูกทิ้งเอาไว้ตามลำพังโคตรน่าสงสารเลยครับสภาพจิตใจของเธอจะเป็นอย่างไรตัวเล็กและเด็กขนาดนี้กลับถูกทิ้งเอาไว้ให้มนุษย์ประหลาดนั้นจัดการหรือฆ่าเธอทุกคนตัดสินใจทิ้งเธอและหนีมนุษย์ประหลาดโดยที่ไม่มีเยื่อใยเลยและมนุษย์ประหลาดที่น่ากลัวตัวนี้ก็มาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของเธอนั่นเองครับเธอนั้นก็รับรู้ได้ทันทีว่าเธอคงตายแน่ในวันนี้เธอมีแววตาอันเศร้าไม่นานหลังจากนั้นมนุษย์ประหลาดนั้นก็โจมตีเธอทันทีถีบประตูเข้ามาครับทำให้ร่างของเธอกระเด็นจนทำให้เธอนั้นสลบไปแต่แล้วเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาก็เหมือนกับว่ามนุษย์ประหลาดนั้นมันนิ่งไปแล้วและไม่นานหลังจากนั้นก็มีเสียงของคนคนหนึ่งเรียกเธอให้ออกไปได้ เธอนั้นรับรู้แล้วครับว่ามีคนมาช่วยเธอมาช่วยชีวิตเธอให้รอดตายจากมนุษย์ประหลาดตัวนี้และเด็กตัวน้อยๆคนนี้ก็ค่อยๆเดินออกไปจากประตูนั้นหนูน้อยได้เจอกับผู้ชายคนหนึ่งที่ดูลักษณะเป็นผู้ใหญ่ใจดีเอามากๆเลยครับผมขอนอกประเด็นนิดนึงครับเพราะว่ามันไปตรงกับเนื้อหาของต้นฉบับนั่นเองเนื้อหาในตอนนั้นนั่นก็คือมีชายคนหนึ่งต่อยมนุษย์ประหลาดตายภายในหมัดเดียวนั่นเองครับจนพวกเรานั้นมโนต่างๆนานากันเลยทีเดียวว่าบาสคือไซตามะณตอนนี้บาสคือบาสไซตามะคือไซตามะนะครับผมกำลังจะบอกว่ามนุษย์ประหลาดตัวนี้ที่อาจารย์มุรตะวาดออกมานั้นมีรอยต่อยอยู่หนึ่งที่ครับนั่นก็คือต่อยตรงกลางลำตัวของมันนั่นเองและทะลุไปอีกด้านหนึ่งครับนั่นก็แสดงว่าบาสเนี่ยอาจจะต่อยหมัดเดียวจอดเช่นเดียวกันครับโคตรโหดเลยครับฮีโร่คลาส S ลำดับหนึ่งคนนี้อยากจะรู้เหลือเกินว่าสู้กับไซตามะนั้นจะมันแค่ไหนครับทัตสึมากิในวัยเด็กนั้นก็ถามครับว่าชายคนนี้คือใครชายคนนี้ก็ตอบไปว่าเขาคือบาสเขามีงานเป็นฮีโร่นั่นเองครับก็ตอบประมาณว่ามีงานอดิเรกเป็นฮีโร่ไม่ได้ทำแบบจริงจังแต่ไคลแม็กซ์ของตอนนี้มันอยู่ในตรงนี้ครับนั่นคือบาสกำลังถือกล่องอะไรบางอย่างอยู่ผมเนี่ยแอบคิดเลยครับว่าบาสนั้นไม่ได้ตั้งใจมาช่วยทัตสึมากิโดยตรงแต่ดูเหมือนว่าเขานั้นมาหาอะไรบางอย่างนั่นเองและสิ่งที่เขาหานั่นก็คือกล่องใบนี้แหละครับอาจจะเป็นบาสเองก็ได้ที่ปล่อยมนุษย์ประหลาดตัวนี้ออกมาตรงนี้เดากันนะครับเพราะว่าหลายๆคนยังเชื่ออยู่ว่าบาสเป็นคนดีแต่บางคนหรือบางกลุ่มนั้นก็เชื่อว่าบาสเป็นคนไม่ดีครับถ้าหากบาสเป็นคนดีก็คือมาช่วยทัตสึมากินั่นละแต่ถ้าหากบาสเป็นคนไม่ดีบาสเองนี่แหละอาจจะปล่อยมนุษย์ประหลาดตัวนี้ออกมาก็ได้ครับและมาเอากล่องกล่องนี้อันนี้ผมมโนเองนะครับแต่เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับนอกเรื่องกันมานานแล้วสปอยกันต่อเลยดีกว่าครับบาสนั้นได้คุยกับทัตสึมากิครับว่าทำไมเธอไม่ใช้พลังของเธอเองทัตสึมากิเด็กน้อยๆที่ขาดความมั่นใจไปแล้วเธอก็บอกว่าพลังของเธอนั้นใช้ไม่ได้ผลแต่บาสก็ยังหนักแน่นครับว่าสิ่งที่ทัตสึมากิพูดมานั้นเป็นสิ่งที่เธอโกหกนั่นเองครับประมาณว่าการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีครับบาสพูดประมาณว่าทัตสึมากิสามารถใช้พลังของตัวเองปลดปล่อยตัวเองออกไปได้ครับและก็ยังบอกอีกว่าเธอนั้นควรจะใช้พลังของเธอตอนไหนและทัตสึมากิที่ฟังคำพูดของบาสนั้นก็บอกว่ามันไม่มีความสำคัญอีกต่อไปไม่ว่าเธอจะออกไปจากที่นี่ได้หรือไม่ก็ไม่มีใครต้องการเธอครับเธอพูดประมาณว่าตัวเธอเองไม่มีคุณค่าต่อใครเลยครับเป็นคนที่ไร้คุณค่ามากๆและทัตสึมากิในวัยเด็กนั้นก็หลั่งน้ำตาออกมาอย่างมากมายมหาศาลพร้อมกับพูดไปว่าพ่อและแม่ของเธอขายเธอทิ้งและในช่วงเวลานั้นมือของผู้ชายใจดีคนนี้บาสก็จับไปที่หัวของทัตสึมากิปลอบโยนทัตสึมากิและบอกทัตสึมากิไปว่าแต่เธอก็ยังมีบางคนที่ต้องการเธอ เธอยังมีน้องสาวตัวน้อยๆที่น่ารักรอเธออยู่นั่นเองครับและภาพก็ตัดไปที่ฟุบุกิตอนเด็กๆนั่นเองโคตรน่ารักเลยและบาสยังบอกสิ่งสำคัญกับทัตสึมากิว่าให้ปกป้องครอบครัวของเขานั่นก็คือครอบครัวที่เหลืออยู่เพียงหนึ่งเดียวฟุบุกิน้องสาวของเขานั่นเองครับและภาพก็ตัดมาที่ทัตสึมากิณปัจจุบันนั่นเองพร้อมกับมีข้อความที่บอกว่าเมื่อถึงเวลาอย่าไปคาดหวังว่าจะมีใครมาช่วยเหลือเธอในช่วงเวลาที่ทัตสึมากิกำลังสลบอยู่เธอก็ต้องตื่นขึ้นมาครับเพราะว่าเธอได้ยินเสียงของฟุบุกิที่ก้องอยู่ในสมองของเธอฟุบุกินั้นพยายามสื่อสารจากพลังจิตของเธอครับและฟุบุกินั้นก็บอกกับทัตสึมากิว่ากำลังจะไปช่วยเหลือเธอนั่นเองครับให้ทัตสึมากินั้นอดทนหน่อยเมื่อทัตสึมากินั้นได้ยินเสียงของฟุบุกิเธอก็มีรอยยิ้มออกมาครับคนที่ทัตสึมากิต้องการจะปกป้องที่สุดในชีวิตของเธอคือครอบครัวของเธอและเหลืออยู่เพียงคนเดียวนั่นคือฟุบุกินั่นเองครับหลังจากนั้นทัตสึมากิก็ใช้พลังราวกับว่าพลังของเธอนั้นกลับมาแล้วอย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับและภาพก็ตัดมาที่อัศวินขับเคลื่อนครับณเวลานี้อัศวินขับเคลื่อนนั้นกำลังไล่ล่าไซโคโอโรจิอยู่นั่นเองครับการไล่ล่านั้นเป็นไปอย่างสุดมันด้วยความเร็วนั่นเองครับไซโคโอโรจิหนีเข้าไปในอุโมงค์ซึ่งเป็นถนนใต้ดินนั่นเองครับหลบเข้าไปในนั้นแต่อัศวินขับเคลื่อนก็ตามอย่างไม่ลดละครับเมื่อเข้ามาในอุโมงค์ไซโคโอโรจิก็ใช้พลังของตัวเองในการยิงขึ้นไปบนเพดานนั่นเองเพื่อให้ดินมันถล่มออกมาเพื่อจะปิดกั้นไม่ให้อัศวินขับเคลื่อนตามล่าตัวเองได้ครับแต่อัศวินขับเคลื่อนนั้นก็ใช้เครื่องมือในการยิงลำแสงเพื่อจะเปิดทางให้ตัวเองตามไซโคโอโรจิไปได้ครับตอนนี้ดุเดือดโคตรมันเลยครับแต่ในจังหวะเดียวกันไซโคโอโรจิก็ดูดเซลล์มนุษย์ประหลาดเข้ามาในลำตัวของมันครับและอัศวินขับเคลื่อนก็เห็นแล้วว่าเส้นทางที่ผ่านมานั้นมีเซลล์มนุษย์ประหลาดอยู่เต็มไปหมดเลยครับเซลล์มนุษย์ประหลาดที่ราชันมนุษย์ประหลาดนั้นทิ้งเกลื่อนกลาดเอาไว้นั่นเองครับและในช่วงเวลาเดียวกันทัตสึมากิก็สัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ทางใต้ดินกำลังเคลื่อนที่อยู่นั่นเองครับจากพลังจิตของเธอและเธอนั้นก็ใช้พลังจิตของเธอในการจัดการนั่นเองครับทัตสึมากินั้นได้ใช้พลังของเธอในการขวางทางไซโคโอโรจิในการเคลื่อนที่ไปด้านหน้านั่นเองครับแต่ดูเหมือนว่าไม่ได้ผลเพราะไซโคโอโรจินั้นสามารถกลายร่างและเคลื่อนตัวหลบไปได้นั่นเองครับส่วนทางด้านอัศวินขับเคลื่อนนั้นใช้วิธีการทำลายกำแพงนั่นเองครับด้วยการเปลี่ยนเป็นร่างทองและเมื่อทำลายกำแพงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วอัศวินขับเคลื่อนก็กลายร่างเป็นเครื่องบินเช่นเดิมครับการไล่ล่านั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องและสุดมันด้วยความเร็วครับและไม่นานหลังจากนั้นก็มีบางสิ่งบางอย่างไล่ตามไซโคโอโรจิมานั่นคือจีนอสนั่นเองครับตอนนี้จีนอสมีความเร็วที่โคตรจะมหาศาลอีกคนหนึ่งเช่นเดียวกันจีนอสอัพพลังมาโคตรโหดเลยครับในภาคนี้และเมื่อได้จังหวะจีนอสก็กระโดดไปขี่ไซโคสครับแม่จังหวะนี้เรียกว่าสุดๆเลยครับและในช่วงเวลาเดียวกันอัศวินขับเคลื่อนนั้นก็พุ่งแซงขึ้นไป และก็กลายร่างเป็นร่างทองพร้อมกันนั้นอัศวินขับเคลื่อนก็กระโดดมาขี่ไซโคสอีกคนครับและในจังหวะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่อัศวินขับเคลื่อนนั้นปกป้องจีนอสจากการโจมตีของไซโคสด้วยครับและในฉากสุดท้ายนั้นเป็นฉากที่สุดยอดมากๆเลยนั่นก็คือจีนอสและอัศวินขับเคลื่อนกำลังจะยิงลำแสงเพื่อจะปิดฉากไซโคสนั่นเองครับในการต่อสู้และศึกในครั้งนี้ทั้งสองคนจะทำได้หรือไม่รอติดตามกันนะครับโคตรน่าติดตามอีกครั้งหนึ่งปีหน้ามาพบกันใหม่ผมเชื่อว่าปีหน้าคงจะลงฉบับใหม่ครับเพราะช่วงนี้อาจารย์มูรตะนั้นลงทุกเดือนนั่นเองครับและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการสปอยวันพั้นแมนหมัดที่ 137 ในฉบับภาพสวยนั่นเองครับฉบับวันผมรอเหลือเกินครับอาจจะมีลุ้นในสิ้นปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้ผมก็เดาอีกแล้วครับคนที่เดาใจยากที่สุดคืออาจารย์วันนี่แหละส่วนในฉบับนี้ก็จะมีการแปลเต็มนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปต่อและหลังจากนั้นก็อาจจะมีคลิปพูดคุยหลังจากคลิปบรรยายเต็มนั่นเองครับก็อาจจะมีสปอยย้อนหลังอีกรอบหนึ่งเพราะว่าวันพันแมนนั้นออกเดือนละครั้งเดี๋ยวเราจะไม่มีคลิปที่จะพูดคุยกันครับเอาเป็นว่าช่องนี้ก็ถือเป็นช่องของวันพันแมนที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับวันพันแมนกันนะครับอยากให้เพื่อนๆเข้ามาพูดคุยกันมากๆและอย่าลืมนะครับเราพูดคุยกันในช่องนี้เพื่อความสนุกสนานเพื่อเป็นสีสันเท่านั้นครับอย่าถือโกรธอะไรกันมากมายเลยนะครับผมไม่สบายใจและหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการได้มาดูคลิปนี้ครับคลิปนี้ยาวเอามากๆก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้จบแล้วพูดคุยกันสปอยกันจบแล้วครับผมเอาเป็นว่าร่ำลากันเลยดีกว่าวันนี้รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่กับที่ AR Sport ครับผม